저는 제가 옛날에 잘 그린다고 생각했거든요.
คือเมื่อก่อนอะผมคิดว่าผมวาดดีนะครับ
소질이 없는 건, 네, 안 되는 것도 있구나라고 생각했어요.
แต่ผมก็มารู้ว่าบางอย่างเราก็ทำไม่ได้เนาะไม่มีพรสวรรค์
자, 근데 <laughs> 물도 초록 색깔이었는데.
อุ้ยแต่ว่าน้ำก็เป็นสีเขียว
ฮะ จะไม่มีสีอื่นเลยเหรอฮะ
약간 그러면 파란색이랑 초록색을 섞어서
ๆงั้นจะผสมสีฟ้าด้วยละกันกับสีเขียว
ฮะ อ๋อน้ำที่คุณไปเดินเจอมาสีเขียวเหรอฮะเนี่ย สวนไหนนะฮะที่ไปอ่ะ เขาไปไหนมานะ สวนลุม มีใคร รู้จักกับผู้ว่าไหมฮะ แจ้งหน่อยนะฮะว่าตอนนี้
아 니, 그게 아니라 이 나무들과 하늘들이 비쳐서라고 넘어갈게요.
ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือหมายความว่ามันเป็นเงาของต้นไม้แล้วก็แต่ท้องฟ้าใช่ไหมล่ะครับมันเลยออกมาเป็นสีนี้ครับ
โล่งอกไปที
지붕은 빨간색이었던 것 같은데
แล้วก็จะมีหลังคาเป็นสีแดง
맞나 요?
ครับ
ใช่เปล่าครับ
약간
ตรงไหนฮะ
아닌가?
ตรงไหนอะหลังคาสีแดง
ไม่ใช่หรือเปล่านะ
야, 이거 사진 보여드리고 싶은데.
คืออยากจะเอารูปให้ทุกคนดูมากเลยครับที่ถ่ายมา
เขามีในความทรงจำเขาฮะทุกคน
네. 이제부터 색깔이 없으니까 조금 왜곡되기 시작하는데.
จากนี้ไปคือเริ่มไม่มีสีแล้วอะครับตรงนี้มันจะเริ่มไม่เหมือนแล้วนะครับ
자, 이제 슬슬 또 마무리를 해야 되는데, 잠깐만, 이 노란 선도 있었거든요, 여기.
แล้วก็จะมีแบบว่าสายสีเหลืองๆด้วยนะครับ
요게 이제 노란색 요 선이었 고,
เป็นสีเหลืองนะครับ
สายไฟปะวะ สายสีเหลืองๆสายอะไรเจเขาพูดถึงสายอะไร เอาให้ดีนะ
그 자동차 차선 그 못 들어오게 안전 그런 그 뭐
อ๋อ
어떤 무언가?
มันเป็นเหมือนเส้นที่แบบว่าห้ามรถเข้าไปอะครับ
อ๋อโอเคสบายใจ สบายใจหน่อย ตกใจตั้งแต่น้ำสีเขียวละ